โอเคก็สวัสดีครับผม วันนี้อยู่กับผมดาพาดูและเจ้าเหลืองน้อยLOVOLเหมือนเดิมนะครับผมนะ ยังคงไปกันต่อนะครับผมนะ <laughs> กับบรรยากาศในยามเย็น ตอนแรกว่าจะขุดแค่เท่ากับไอ้ที่เหลืออยู่คลิปที่แล้วนะครับผมนะแต่ว่า เจ้าของดินเขาจะเอาให้เสร็จเลยนะ เขาขุดออกให้หมดเลยเอาไปเทถมอยู่ที่บ้านแกนะครับผมนะ ก็ถ้าเหลือไว้มันก็เหลือเล็กนิดเดียวนะครับผมนะ พื้นที่เหลือประมาณ <laughs> ไม่ถึงหนึ่งงานนะก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับผมนะ ที่ทำสวนก็คงจะเล็กไปนะครับผมนะขุดให้หมดเลยดีกว่าจะได้มีพื้นที่ในการทำนาเพิ่มขึ้นนะครับผมนะ แล้วก็ลอกให้เสมอกับดินฝั่งนั้นนะครับผมนะ บรรยากาศในยามเย็น <laughs> สู้ให้เสร็จนะเพราะว่า คือทางเราวิ่งไม่ได้เข้าหมู่บ้านนะครับผมนะเราวิ่ง อ้อมหมู่บ้านเอานะครับผมนะก็ ถ้าวิ่งผ่าหมู่บ้านนี่เราไม่วิ่งนะครับผมนะเพราะว่ามันเย็นแล้ว เราเลย วิ่งแค่ จะวิ่งแค่ประมาณ5 โมงนะ ถึง5 โมงแต่ว่าวันนี้นี่คือ เส้นทางของเรานี่ไม่ได้วิ่งผ่าหมู่บ้านนะครับผมนะ เป็นการวิ่งอ้อมหมู่บ้านเอาเราก็สู้ให้มันเสร็จเลยนะครับผมนะ เพราะว่ามันไม่ได้เดือดร้อนใครนะ แต่ถ้าการวิ่งผ่าหมู่บ้านนี่5 โมงต้องหยุดนะครับผมนะ แต่ก็ไม่มีคนว่าอะไรหรอกครับผมนะก็ <laughs> รู้จักกันทั้งนั้นนะครับผมนะแต่ว่าเราก็เกรงใจเขานะครับผม อยู่ ใต้ฟ้าเดียวกันนะครับผมนะก็ต้องเกรงใจ <laughs> จะ วิ่ง ทุ่ม2 ทุ่มนี้ไม่ได้นะครับผมนะ โอ้เรียบร้อยสำหรับสิงห์เอ็มนะครับผมนะ ต่อโดยลุงเนียนต่อเลยนะครับผมนะ <laughs> เหลืออีกนิดเดียวนะ อีกประมาณ10 กว่าเที่ยวนะครับผมนะ กับเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะหรือประมาณ6 โมงเย็นแล้วนะครับผมนะ ก็เราสู้ให้เสร็จนะเพราะว่าถ้ามันไม่เสร็จนี่พรุ่งนี้เราก็ มาขุดอีกไม่เต็มวันนะมาขุดก็ไม่ถึงครึ่งวันด้วยนะครับผมนะ กระเทอะกระเทือนนะครับผมนะย้ายไปย้ายมา เราเลยสู้เอาให้เสร็จเลยดีกว่าเพราะว่า มันไม่ได้เดือดร้อนใครนะครับผมนะ <laughs> ว่าคนในหมู่บ้านนี่ก็รู้จักกันทั้งหมดนั่นแหละครับผมนะ แต่ว่า ถึงความจริงถ้าเราขนตอนผ่าหมู่บ้านเขาก็ไม่ว่าอะไรหรอกนะครับผมนะแต่เราต้องเกรงใจเขานะ แต่ว่าทางนี้เราวิ่งอ้อมหมู่บ้านเราเลย ฝืนดึกได้นะครับผมนะ แต่ก็ไม่ดึกแล้วนะประมาณ6 โมงกว่าๆก็น่าจะเสร็จแล้วนะครับผมนะ แสงยังไม่หมด เจ้าเหลืองน้อยLOVOLนะครับผมนะ FR 80 เครื่องยนต์นี่เป็นเครื่องยนต์ยันมานะครับผมนะ มีพี่ๆหลายคนถามนะครับผมนะแต่เครื่องยนต์นี่สเปคนี่ยังไม่แน่ใจนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ ถ้ามีโอกาสได้ถามเซลล์ที่ขายให้เราจะถามรายละเอียดนะครับผมนะแล้วก็ มารีวิวให้พี่น้องได้ชมกันอีกทีนะครับผมนะแต่ตอนนี้นี่คือ เรายังไม่แน่ใจเรื่องสเปคนะเรารู้แค่ว่าเครื่องยนต์นี่ใช้เป็นของยันมารุ่นอะไรก็ไม่รู้นะครับผมนะ ราคาค่าตัวของเขานี่ก็2 ล้านนิดๆนะครับผมนะ เป็นรถใหม่ใหม่แกะกล่องนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่กับเรามา ปีกว่าๆแล้วนะครับผมนะยังไม่ออกอาการอะไร ยังไม่มีอาการเสียนะครับผมนะ มีแค่เปลี่ยนฟันแล้วก็ทำสลักปุ้งกี แต่ก็ปกติครับผมนะ เปลี่ยนฟันกับทำสลัก มันเสียดสีกันอยู่ตลอดนะครับผมนะยังไงมันก็ ต้องหลวมนะเราต้องทำอยู่แล้วนะครับผมนะสำหรับไอ้เจ้าสลักปุ้งกี แต่พวกเครื่องยนต์พวกระบบไฮดรอลิกยังอยู่ดีนะครับผมนะ ยังไม่เคยมีปัญหา โอ้ ฟิล์มนี่หนานะครับผมนะ <laughs> ใส่เป็นฟิล์มประหลอดเลยว่าตอนแรกจะใส่เป็นฟิล์มดำแต่ว่า ช่าง ที่เขาติดเอนี่เขาบอกว่า ฟิล์มดำเนี่ยมันอมความร้อนนะ ก็เลยใส่เป็นฟิล์มประหลอดไปเลยเพราะว่าเจ้าเหลืองน้อยวันๆนี้ก็ <laughs> อยู่แต่ในทุ่งนานะ ถึงจะติดฟิล์มประหลอดไปก็ไม่ รบกวนคนอื่นนะครับผมนะ ถ้าเกิดเป็นพวกรถดั้มนี่ติดฟิล์มประหลอดไปนี่ <laughs> แสบตาคนอื่นนะครับผมนะเวลาขี่สวนกันแต่ว่าเจ้าเหลืองน้อยเราอยู่แต่ในทุ่งนานะ ติดฟิล์มประหลอดได้ <laughs> ไม่มีใครว่า แสบตาแค่วัวนะครับผมนะวัวที่เดินไปเดินมา <laughs> พูดเล่นนะครับผมนะอ้าว ต่อกับ สิงห์เบนซ์นะครับผมนะเจ้าสิงห์เบนซ์ วัยรุ่นเงินล้านนะครับผมนะ <laughs> ถอยติดๆนะครับผมนะ ถอยจี้เจ้าเหลืองน้อยเลยเพราะว่า ถอยไกลนี่ใส่ไม่ถึงนะครับผมนะ <laughs> ต้องถอยไว้มาติดๆนะ ขนาดแขนเขานี่ก็ประมาณรถขุด PC 70นะครับผมนะ ประมาณนั้น feel เดียวกันนะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรถึงเป็น80นะ <laughs> อาจจะน้ำหนักเขา8 ตันนะครับผมนะเลยได้เป็น รถ80ไม่รู้หนักอะไรนะครับผมนะ <laughs> อ่ะมากันต่อนะครับผมนะ เมื่อกี้มัวแต่ไปโม้นะครับผมนะ <laughs> ไปโม้ มากับที่เจ้าเดก้าเขียวสมบัติพ่อตานะครับผมนะ control โดย เสียเปานะเสียเปาคนขยัน เป็นคนที่ขยันมากนะครับผมนะตัวเล็กๆนะตัวเล็กแต่ขยัน เวลาเจ้าเหลืองน้อยทำชั่วโมงอะไรนี่ รถดั้มนี่ไม่ได้หยุดนะครับผมนะ ขนไม้ขนปุ๋ย ขนทุกอย่างนะครับผมนะที่ขนได้ สมชื่อเสียเปาคนขยันนะครับผมนะ <laughs> สภาพสวยๆนะ ตอนนี้นี่วิ่งอยู่กับเราแล้วนะเขาแปะป้ายส.สมชายแล้วนะ <laughs> ฤดูกาลนี้เขาจะอยู่กับเรานะครับผมนะ ก็ถือว่าเป็นผลดีกับเรานะเพราะว่า ทีมงานเก่าเรานี่หายกันไปเยอะนะ ไปทำก่อสร้าง น่าจะเหลือเยอะกว่านะครับผมนะทำก่อสร้างน่าจะเหลือเยอะกว่าขนดินนะครับผมนะเขาเลย จอดรถเลยนะ ไปรับเหมาก่อสร้างแทนนะ หัวหน้าทีมนะหัวหน้าทีมส.สมชายนะหนีไปทำก่อสร้างนะ <laughs> เขาไม่อยู่เราเผาเลยนะครับผมนะ <laughs> ยังคงขุดกันต่อนะครับผมนะเหลือประมาณ10 เที่ยวนะครับผมนะเหลือแค่นิดเดียวแล้วนะแล้วตอนนี้นี่ ก็ 6:30แล้วนะครับผมนะ ก็ ถือว่ามืดพอสมควรนะปกติเราไม่ค่อยขุดดึกขนาดนี้นะ ยกเว้นแต่ว่างานปากบ่อจริงๆ เราจะขุดดึกหน่อยนะครับผมนะรถดั้มจะได้เที่ยวเพราะว่างานปากบ่อนี่รถดั้มเหลือเที่ยวน้อยนะ เที่ยวละ50 บาท101นะครับผมนะไม่เกินนี้ เราก็จะขน ดึกหน่อยนะให้พี่ไลแกทำโอที ถ้าเป็นงานขนไกลๆเหมือนงานนี้นี่เราปกติจะหยุดแค่5 โมงเราก็หยุด แต่ว่างานนี้นี่ เรียกว่า จำเป็นนะครับผมนะ <laughs> มันกระเทอะกระทืนนะเพราะมันเหลือนิดเดียวถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้ก็พรุ่งนี้ก็มานี่กว่าจะย้ายนะ เพราะว่าเราไม่ได้ย้ายเร็วเหมือนกับทีมงานอื่นนะครับผมนะ เพราะว่า พี่ไลแกไม่ได้ขับเทรลเลอร์เองนะแกขับแต่รถขุดนะ ก็เทรลเลอร์เราก็ต้องรอให้เถ้าแก่เอาเทรลเลอร์มาย้ายนะเทรลเลอร์ก็ <laughs> เป็นเจ้าเทรลเลอร์จำเป็นนะครับผมนะ ทำไมมันถึงเป็นเทรลเลอร์จำเป็นก็ต้องไปหาดูในคลิปนะครับผมนะในช่อง <laughs> มีสาเหตุนะครับผมนะที่มันเป็นเทรลเลอร์จำเป็น โอ้ดินนี่ฝุ่นคลุ้งเลยนะครับผมนะแต่เย็นนี้นี่เราจะย้ายกลับบ้านนะครับผมนะ เอาไปเติมน้ำมันแล้วก็เป่า หม้อน้ำเป่าแผงเอนะครับผมนะ เป่าทุกอย่างนะแต่ว่ากรองเราเป่าทุกวันนะกรองจะเหลืองน้อย กรองอากาศนี่เราเป่าทุกวันจะมีแค่พวกหม้อน้ำพวกแผงเอพวกนั้นนะครับผมนะที่จะ 2-3 วันเป่า ก็คือถ้ามีโอกาสได้กลับบ้านก็เป่านะ บางครั้งกลับทุกวันก็เป่าทุกวันนั่นแหละครับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดไปอยู่ในบ่อไหนที่ขุดนานๆหน่อยก็คือ เจ้าเหลืองน้อยไม่ได้กลับบ้านเราก็ จะ3 วันเป่าก็คือหมดน้ำมันแล้วก็ขนเจ้าเหลืองน้อยกลับบ้านนะมาเพื่อเติมน้ำมันแล้วก็เป่าอ่ะ ไปแล้วนะครับผมนะสำหรับเสี่ยเปา คนขยันนะครับผมนะ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายทำแต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะใครรับชมรับฟังมาถึงตอนนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ